เรื่องของเงินกองทุนเงินทดแทน
ค่ะ
ค่ะกลับมาตรงนี้นะคะ
นะฮะ ครับ
อันที่หนึ่งนะคะประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยเนื่องจากทำงานให้กับนายจ้างตามสัญญาจ้าง
ครับ
ค่ะ
อันที่สองถ้าทำงานให้นายจ้างที่ไม่ได้เป็นไปตามสัญญาจ้างใช่ไหม
อืม
คุณรังสิมาเนี่ยเป็นพิธีกรใช่ไหมคะนายจ้างจ้างมาเป็นพิธีกร
ค่ะ เป็นนักข่าว เป็นผู้สื่อข่าวลงภาคสนามด้วยหลายอย่างเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ แต่สักวันหนึ่งบอกว่าคุณรังสิมาช่วยไปทำการตลาดด้วย
โอ้โฮ
ไม่ได้อยู่ในสัญญาจ้าง
เอ่อโทษนะคะบอสคะ บวกเลขยังไม่ถูกเลยค่ะ <chuckles>
<laughs> คืออันนี้ก็จะยกตัวอย่างให้ฟังว่าบางทีเนี่ยหน้าที่ที่เขาจ้างมาทำ
อืม
ครับ
ซึ่งหนึ่งแต่ว่าในจ้างได้เอ่ยปากใช้มาแล้วว่าให้ทำอะไร
ค่ะ
อืม
การเอ่ยปากด้วยวาจาในการใช้งานนั้นถือว่าเป็นคำสั่งโดยชอบด้วยกฎหมายคือ
อื ม
อืม
ค่ะ
นายจ้างใช้เราโดยชอบด้วยกฎหมายถ้าคุณรังสิมาไปทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่นายจ้างสั่งถึงแม้จะ
ครับ ครับ
อืม
ไม่ใช่ตามสัญญาจ้างก็ถือว่าเป็นการประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยเนื่องจากการทำงาน
อืม เหมือนกัน
เอออันนี้ชัดเจนนะ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะอาเมียยกตัวอย่างนะคะ
อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวก่อนยกตัวอย่างฮะ มีอีกสายหนึ่งครับ
มีอีกสายหนึ่งเชิญ
ค่ะ
คุณพัชรีนะครับ
ค่ะ
อันนี้มาจากจังหวัดสกลนครครับ
ค่ะ
สวัสดี
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ไอสอบถามไปเกี่ยวกับน้องชายเมื่อเขาประกันมาตราสามสามนะคะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
นี้เขาป่วยด้วยโรคมะเร็งลำไส้ค่ะ
อืม
ก็เลยมาเป็นมาตราสามเก้าเนี่ยเขาจะได้เงินทดแทนอะไรบ้างคะ
จะได้เงินชดเชยอะไรนะคะ
ไอแต่ว่าเมื่อก่อนเขาไอตามมาตราสามสามนะคะ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้เขาป่วยด้วยโรคมะเร็งลำไส้
ตอนนี้
อืม ก็เลยออกจากงานเหรอคะ?
ค่ะ ค่ะส่งเอง
ค่ะต้องออกจากงานแล้วก็
อาค่ะ
ทำมาตราสามเก้านะ
ครับ
ค่ะ
คำถามคือจะ
ถามคืออยากว่าอยากรู้ว่าจะได้สิทธิ์ทดแทนไหมคะ
อ๋อ
สิทธิ์อ๋อ
ดูแลรักษาพยาบาลจ่ายเงินทดแทน
เงินเงินชราภาพใช่ไหมฮะ
อย่างงี้เหรอคะ?
จากเงินทดแทนที่เราขาดรายได้นะคะ
อ๋อ
อ๋อ เงินทดแทนที่ขาดรายได้
อ๋อเอ่ออย่างนี้ค่ะเอ่อถ้าเป็นมาตราสามสิบเก้าเนี่ยฐานเงินเดือนอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย บาท
ครับ
ค่ะ
นะคะทีนี้ถ้าหากว่าน้องชายเนี่ยตอนนี้ป่วยนอนอยู่โรงพยาบาลหรือว่าเอ่อออกไปแล้วเนี่ยมีอาชีพ
ครับ
นะคะปกติแล้วเนี่ยทางทางประกันสังคมเขาก็จะสอบถามว่าเอ่อออกมาเป็นมาตราสามสิบเก้าเนี่ยประกอบอาชีพอิสระมีงานมีการอะไรทำอยู่หรือเปล่า
ค่ะ
อืม
ถ้าหากว่าพิสูจน์ได้สอบปากคำได้ว่าปกติแล้วทำงานอยู่เนี่ยนะคะก็สามารถที่จะแสดงได้ค่ะว่าเราขาดรายได้
ค่ะ
อืม
ก็จะได้เดือนละ สองพันสี่ร้อย
อ
ค่ะก็คื
ครับ
ืม
อห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของของกรณีที่ที่ขาดรายได้ไปแต่หมายความว่าต้องอยู่ในช่วงโรงพยาบาลนะคะ สองพันสี่ร้อย นี่จะให้เฉพาะกรณีนอนโรงพยาบาลนะคะ
ครับ
นอนสิบวันก็สรุปแล้วก็
สองหมื่น
คือได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ที่
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวค่ะ ตอนที่เขาไอ้ผ่าตัดแล้วก็ทำงานไม่ได้เลยตั้งสี่ห้าเดือน
อืม
ค่ะตอนที่ทำงานไม่ได้เนี่ยค่ะได้ค่ะได้ครึ่งหนึ่งของของ สี่พันแปดร้อย เนี่ยแหละค่ะก็จะมีการคำนวณให้เป็นรายวันนะคะตามใบรับรองแพทย์แพทย์เขียนมาสิบวันก็จะได้สิบวันนะคะก็ก็ยังได้อยู่นะคะ
ค่ะ
ก็หมายความว่าก็คือรับเงินทดแทนขาดรายได้ได้เมื่อแสดงให้เห็นว่ายังมีกิจการทำอยู่ว่างั้นเถอะนะคะ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้โดยหลักแล้วเนี่ยตรงนี้ในเมื่อเราตั้งฐานในการที่จะเก็บเงินกับผู้ประกันตนเข้ามาเนี่ย
ครับ
เวลาที่เขานอนโรงพยาบาลเนี่ยไม่ว่าเขาจะทำงานหรือไม่ทำงานนะคะอันนี้เป็นหลักคิดนะคะ
ฮะ
มันก็คือต้องดูแลเขา
ค่ะ
อื
นะคะ
อืม
ม ๆ
จะบอกอ้าวคุณรังสิมาไม่ได้ทำงานเนี่ยไม่ได้มีรายได้อะไรเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องได้เงินทดแทนขาดรายได้ก็ไม่ได้
ไม่สนใจ อาดิฉันก็ป่วยเป็นนะคะ
เพราะว่าคุณรังสิมาเนี่ยอาจจะเอาเงิน
<chuckles>
คือไม่มีรายได้แต่ว่าพ่อแม่พี่น้องส่งให้แทนมัน
ค่ะ อ๋อ
อืม
ก็คือฐานเงินเดือนจากตรงนั้น
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมคะการแบ่งเบาไปก็คือไปเจือจานให้กับทางคนที่เขาส่งเงินให้
อืม ค่ะ
ครับ
อาจารย์ตู่ยืนยันนะคะว่าสำหรับน้องชายของคุณ
พัชรี
พัชรีเนี่ยนะคะก็ไปติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมแล้วก็บอกว่าน้องชายของคุณเนี่ยทำงานอะไรมีรายได้อยู่นะคะก็จะได้ครึ่งหนึ่งของของเอ่อเงินจากฐานที่ส่งเข้ามานะคะส่วนเรื่องการรักษาโรคพอดีเป็นมะเร็งลำไส้เนี่ยทางประกันสังคมเนี่ยมีระบบพิเศษในการที่จะให้ยาตรงนี้
ค่ะ
ครับ
ค่ะที่สกลนครมีไหมคะอาจารย์ตู่
นะคะ มีค่ะทั่วประเทศนะคะ
อืม
คุณหมอที่รักษาเนี่ยเขาจะรู้อยู่แล้วว่าทางประกันสังคมเนี่ยจะจ่ายค่ายารักษามะเร็งที่แพงๆให้หลายหมื่นนะคะมีกฎกติกาที่จะทำให้ผู้ประกันตนของเราเนี่ยเข้าถึงยามะเร็งอย่างแน่นอนมีอยู่
ค่ะ
เจ็ดแปด รายการอันนี้มะเร็งลำไส้ใหญ่นี่เป็นกันเยอะในประเทศไทย
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอยู่ในเกณฑ์ค่ะที่สามารถเบิกกรณีรักษามะเร็งได้
ครับ
อืม
อาจารย์ตู่ไม่ได้เอาตัวเลขมา
และ และอาจารย์มีกำหนดเวลาไหมคะที่เราจะไป
ไปรับเงินใช่ไหมคะ
จะ
ครับ
อืม
เออ
ภายในระยะเวลาเท่าไรครับ ต้อง
หลังจากที่เอ่อจะนอนโรงพยาบาล นะคะแล้วออกจากโรงพยาบาลแล้วเนี่ยก็ไม่เกินหนึ่งปีแต่ไม่ได้กีดกั้นไว้ถ้าหากว่านอนโรงพยาบาลนานเนี่ยก็สามารถขอใบรับรองแพทย์เป็นระยะระยะ
ครับ
ไปขอเบิกได้เป็นระยะระยะค่ะ
ครับ ก็ชุดแรกก็ไปเบิกก่อนก็ได้นะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อา
ถ้าหาหมออีกก็ไปอีก
ครับ
ถ้าผ่าตัดอีกก็ไปอีก งี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ มีกำหนดอยู่เพียงว่าครั้งละไม่เกินเก้าสิบวัน
อ
อืม
ค่ะ
ืม
ก็จะจ่ายให้ทีละสามเดือนว่าอย่างนั้น
ครับ
ค่ะ
เถอะนะคะแล้วก็ปีหนึ่งเนี่ยนะคะก็ไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบวันเว้นแต่เป็นโรคเรื้อรังแต่โรคมะเร็งนี้
ค่ะ
กำหนดอยู่แล้วว่าเป็นโรคเรื้อรังเพราะฉะนั้น
ครับ
อืม
ปีหนึ่งสามร้อยหกสิบห้าวันเนี่ยถ้ามีใบรับรองแพทย์
เบิกได้
เบิกเงิน
เบิก
เลย
ทดแทนได้ค่ะ
ได้
ค่ะ ยังไงเดี๋ยวคุณพัชรีติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมใกล้บ้านเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมาก
ค่ะสวัสดี
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับอาจารย์เหลือเวลาอยู่นิดหนึ่งฮะ
ค่ะ
อาจารย์ต้อง
ยังเพิ่งไปได้ข้อเดียวเองอ่ะ
โอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราติดเอาไว้วันอื่นได้นะ
ก็นั่นน่ะ หรือว่าไว้ไว้ต่อไหม อ่า
ติดเอาไว้อีกสองข้อนะคะก็
เออ
ครับ
ค่ะ
คือที่ว่าหลังจากที่ปฏิบัติงานแทนนายจ้างแล้วเนี่ยยังไม่ได้เล่าเคสเลยนะคะ
ครับ
อืม
แล้วก็เรื่องอีกเรื่องนึงก็คือว่าการรักษาผลประโยชน์ให้กับนายจ้าง
อืมอืม
ก็ถือว่าเป็นการเนื่องหรือไม่เนื่องจากการทำงาน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้ว แล้วก็ยังมีรายละเอียดในเรื่องของนายจ้างต้องส่งเท่าไหร่ มีการเบี้ยวไหมเบี้ยวแล้วทาง
ถูกต้องค่ะ
อืม
ประกันสังคมจะไปตามเอาเงินก้อนนี้มาจากไหนกระทบกับในส่วนของลูกจ้างไหม
ค่ะ
โอ้โห เยอะแยะที่เราจะต้องลงรายละเอียดกัน
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ มีเวลาเหลือก็โปรยไว้สักนิดหนึ่ง
อา
ครับ
นะคะ
เชิญค่ะ
กองทุนทดแทนส่งเงินโดยนายจ้างฝ่ายเดียวนะคะแต่ส่งไปแล้วเนี่ยคนที่ได้รับสิทธิ์คือลูกจ้างฝ่ายเดียวอีกเช่นกันนะคะเรื่องราวตรงนี้เนี่ยมันเป็นมันเป็นเรื่องที่เป็นวิสัยทัศน์หรือว่าเป็นมโนทัศน์เป็นแนวคิดที่ว่าเราจ้างเขามาทำงานนะสำหรับผู้ที่เป็นนายจ้างอ่ะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าเขาทำงานให้เราแล้วเนี่ยเขาเกิดต้องสูญเสียอวัยวะเกิดเจ็บป่วยอะไรเนี่ยมันเป็นความรับผิดชอบ
อืม
โดยหลักมนุษยธรรมด้วยนะคะแล้วก็โดยหลักที่ว่า
ครับ
เขาทำงานให้เราอ่ะเราก็ต้อง
อืม
ดูแลเขา
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกองทุนเงินทดแทนเนี่ยค่ะก็จึงกำหนดให้นายจ้างเป็นผู้ที่จ่ายเงินสมทบเพียงฝ่ายเดียว
ครับ
อืม
แล้วก็ยังมีหลักอยู่ว่าการจ่ายเงินสมทบที่จะดูแลลูกจ้างที่ประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยเนื่องจากการทำงานให้กับนายจ้างนี้ ต้องดูแลให้ดี
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นต้องให้สะดวก
อืม
อืม
นะคะต้องให้ดีแล้วก็ต้องสามารถที่จะซ่อมแซมส่วนที่ลูกจ้างเขาเสียไปเพราะเราเนี่ยให้ดีที่สุดเพราะ
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นระบบของกองทุนแทนจึงเป็นวงจรนะคะที่ว่าดูแลจนกระทั่งเหลือศักยภาพเหลืออยู่เท่าไหร่เนี่ยนายจ้างก็มักจะกลับรับกลับเข้ามาทำงานเดี๋ยวอาจารย์ตู่จะค่อยๆเล่าให้ฟังนะคะเรายังมีเวลาพบกันอีกหลายตอนทีเดียวนะคะ
ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ครบถ้วนนะคะวันนี้อย่างน้อยๆเนี่ยคุณผู้ชมเองก็คงจะเข้าใจมากขึ้นว่าเงินกองทุนเงินทดแทนถึงแม้ว่าลูกจ้างจะไม่ได้จ่ายเอง แต่ว่าผลประโยชน์ที่จะได้รับเนี่ยได้รับคนเดียวเต็มๆเลยนะคะก็ยังไงเดี๋ยวอาจารย์ตู่จะต้องนำเรื่องราวแบบนี้กลับมาบอกกับเราแน่นอนนะ
ถูกต้องค่ะแล้ว
ครับ
คะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ตู่นะคะพันตำรวจโทหญิงธิชาลักษณ์ณรงค์วิทย์ที่ปรึกษาทางการพยาบาลสำนักงานประกันสังคมขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ แล้วก็หมดเวลาของสถานีประกันสังคมกระทรวงแรงงานแล้วครับ เราสามคนลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ